คอนโดหรูใจกลางทองหล่อ โครงการKHUN by YOO วันนี้พาทุกคนมาชมโครงการนี้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ 84 ตารางเมตรนะคะ เรามาดูค่ะนี่เป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ นี่โซฟาตัวใหญ่มากเลยค่ะ นั่งสบาย ส่วนหน้าต่างนะคะก็คือหน้าต่างบานใหญ่กระจกชิดถึงฝ้าเพดานเลยค่ะ ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ เหมือนอยู่บ้านเลย ในส่วนของ Master Bedroom นะคะ ก็คือวางเตียงนอนได้ 6 ฟุต คือเตียงใหญ่มากนอนได้สบายเลยค่ะ สีของเฟอร์นิเจอร์ก็คือสวยนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากเลย ภายในห้องนะคะก็ยังมีชุดตู้เสื้อผ้า built-in บานใหญ่นะคะทำให้ห้องดูเรียบร้อยเก็บเสื้อผ้านะคะ เก็บของได้เยอะมากเลย ในโซนของห้องน้ำนะคะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีอ่างอาบน้ำให้นะคะ อาบน้ำไปชมวิวไปนะคะ ตกแต่งด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของที่เป็น shower box ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ second bedroom กันค่ะ ไปค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นห้อง second bedroom นะคะ ก็คือวางเตียงนอนได้ 5 ฟุตนะคะ ภายในห้องก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะคะ นอนได้อยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลย หน้าต่างก็คือบานใหญ่กว้างนะคะ เปิดรับแสงได้นะคะ ในโซนของห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นครัวปิดค่ะ มีกระจกบานสไลด์ให้นะคะ กันกลิ่นออกค่ะ เราเข้ามาดูในห้องครัวกันนะคะ ก็คือตกแต่งเป็นโทนสีขาวดำนะคะ เป็นหินอ่อนนะคะ สวยมาก แล้วก็ยังมี built-in ให้นะคะ ตู้เย็นนะคะ นี่ แล้วก็มี built-in โอ้ ตู้เย็นบานใหญ่มากเลย เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ นี่ ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นตู้ built-in ในเก็บของนะคะ มีเครื่องซักผ้าให้ค่ะ นี่ ห้องกว้างมากเลยนะคะ สามารถวางโต๊ะทานข้าว โอ้ นั่งได้ตั้ง 6 ที่เลยนะคะ นี่ค่ะ เผื่อแขกมาแล้วก็สมาชิกในบ้านนะคะ รองรับแขกได้ถึง 6 ที่เลยค่ะ คือพื้นที่ห้องคือ กว้างมากเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ทุกมุมเลย โซนถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่2นะคะ ก็อันนี้เผื่อแขกมาก็คือใช้ห้องน้ำนี้ได้นะคะ ภายในห้องน้ำด้านนอกก็คือจะมี shower box ให้ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องใจกลางทองหล่อนะคะ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมรอบพื้นที่นี้นะคะทำเลนี้ก็คือแนะนำที่โครงการKHUN by YOO ได้เลยนะคะ ห้องนี้ก็คือเหมาะไม่ว่าจะเป็นคู่รัก2คนหรือว่าอยู่เป็นครอบครัว 2-3 คนนะคะ ก็คือเหมาะมากเลยค่ะ โดยรอบนะคะก็จะมีร้านอาหาร shopping mall นะคะ ใกล้ๆก็คือมีดองกี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ หาซื้อหาเช่าติดต่อเราได้เลยนะคะ